สวัสดีนะฮะ โอ้ยผมกระซุกกระเซิงหมดละ <sighs> สวัสดีวันที่ 19 นะฮะ ก็วันนี้ก็หมดแรงในการใช้ชีวิตมากเลย มันเจอเรื่องรุมเร้าอ่ะ ก็เลยไม่มีแรงจะพูดอะไรละ วันนี้ก็มาเปิดคลิปแค่นี้แล้วกัน แล้วก็ ถ้ามีแรงถ่ายก็จะถ่าย แต่ถ้าไม่ถ่ายก็คงจะได้เห็นแค่นี้ นะฮะ เพราะว่าวันนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยกับชีวิต เหนื่อยไปหมดเลย ครับผม
สวัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่มอ ยังคิดบทอยู่นะฮะ แล้วก็ฟังเพลง Blackpink พลางๆ
อันนี้ระวังติด ลิขสิทธิ์
ของจริงฮะ <laughs> จะเรียกของจริงนะฮะ ต้องลบเสียงทิ้งแน่ๆเลย
All my ladies got
ขอตัวนะฮะ คิดบทแป๊บนึง งั้นก็มาเจอกันอีกรอบนึงนะ
ขอสวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะมาปิดคลิปเนาะ เศร้าอีกแล้วว่า ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอ่ะ รู้สึกเครียดไปหมดกับชีวิตทุกอย่างเลยอะ จะบอกว่าวันนี้รู้สึกเครียดมาก เครียดกับชีวิตมาก แต่พอได้เจอเพื่อนได้เจออะไรก็รู้สึกดีขึ้น <laughs> พอรู้ว่าต้องไปกินข้าวอะไรเงี้ย ได้ไปกินข้าว ได้ไปอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ แล้วก็ได้ดู Treasure ได้ดู Blackpink ออกเพลงใหม่ ก็รู้สึกว่าชีวิตดูสดใสขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังเครียดอยู่ในหัว นี่คือช่องแห่งการบ่นนะฮะ ต้องฟังบ่นเยอะๆนะฮะ ตอนนี้งงมาก งงกับชีวิตมากเลย แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้น เราก็ต้องทำให้มันดูดีขึ้น ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 จบแค่เท่านี้ละกันเนาะ เจอกันใหม่วันอื่นแล้วกัน บ๊ายบาย